ถ่ายวีโอดิ
วันนี้ช่องวายุพาเที่ยวเรากัมพูชานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่รถม้าครับ
ไหนดูรถม้าหน่อย โอ้โห ไหนแม่
คนถูกม้า
ไอ้อยู่นี่
นี่เราอยู่ที่เมืองกัมปงชนังนะฮะ
ใช่ครับ
ว้าว
ชนังโปรวิน
เร็วมาก
โอ้โห อารมณ์เหมือน ลำปางบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
คาร์บอยคาร์บอย
คาวบอยไหม
ครับ
Take my horse to the old town road เลยเหรอ
ครับ
ร้องเพลงนี้ร้องเพลงนี้ ร้องเพลง โอ๊ยตกหรือเปล่าเนี่ย
មកពីខាងណាភ្នំពេញហី
จ้ะ
บาทมาประคังพนมเปญ
อันนั้นนะ
เอาตะเลง กับเมืองนะครับ เป็นไงบ้างลูกความรู้สึกตอนนี้
ก็
รถ
โอเคนะครับ
happy ไหมครับ
พี่ครับ
ก็สนุกสนุกเนาะ
ว้าว
แดด
มันจะหนักไหมเนี่ยพ่อ
ก็ตัวใหญ่
มันก็ไหวอยู่เนาะ
แข็งแรง ก่อนเขาน้ำหนักเป็นร้อยๆกิโลก็ยังแบกได้พันกิโลยังแบกได้ ตัวใหญ่ม้าสวยอยู่ นะ โอเค จะวนนะครับวนแล้วครับนี่เป็นเมืองกัมปงชนังนะฮะ
ก็เหมือนบ้านเราเนาะ
งานมีอะไรกันนะฮะ อ่ะพี่คุยหน่อยคุยกับลูกเพจหน่อย
โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆก็
เพื่อนๆหน่อย
กำลังดูคลิปอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดตอนแรกๆเลยแต่ตอนนี้ก็ไปต่อ
นี่มันพาเที่ยวจริงๆใช่ครับวันนี้
ใช่ครับ
หลังจากนี้วายุพาเที่ยวก็จะพาเที่ยวไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปเที่ยวรอบรอบกัมพูชาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวขแม่ติ๊กติ๊ก เดี๋ยวขแม่
สุดๆเลยนะ
อะไรยม no เดี๋ยวขแม่
เพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะครับ
อ๋อ
อ้าวเพื่อนที่ กัมพูชาสิลูก เพื่อนกัมพูชากัมพูชาไง
เพื่อนๆที่เรามีลูกเพจที่กัมพูชาได้ไง
เข้าไปต่อก่อน
โอเคเรากลับเข้ามาแล้ว
เหมือนบ้านเหมือนที่อันนั้นเลย เหมือนที่เชียงรายเลยครับพ่อ
ครับบรรยากาศนะครับ
โอ้
โดยรอบๆนะครับบ้านเมือง ก็ ธรรมชาติก็ยังดีอยู่นะครับอากาศก็ยังไม่มีพวกฝุ่นพวกควันจากรถยนต์เยอะ นะฮะ
ใช่ แต่ฝุ่นก็ฟ้างอยู่
ก็มีแต่ดินทรายใช่ไหมครับ
เอาแม่คุยหน่อย
เหรอสุดๆเลย สวยเด้อ
เรียบซัว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ครับพ่อ
เลย ตอนนี้เวลาก็ 9:30เรายมเน
9:30
กัมปงชนัง
นี่ที่ไหนอะพ่อ ที่นี่อะไรอะ
ในเขต
อ๋อนี่เขตเหรอ อำเภอเขาเหรอ
ไปต่อไปต่อ
ตรงนี้เป็นเหมือนบ้านเราก็เป็นกำแพงคุกนะครับตรงนี้ไพซัน
ហើយ ពន្ធនាគា
อ๋อ
อ๋อแบงค์ชาติอันนี้เกเจียดอันนี้เกเจียดกัมปงชนัง
อ๋อ
อะไรเงี้ยตวน คุก
อ๋อคุก
บาท
อ๋อ
คุก
คุกเหรอ
กัมปงชนัง อันนี้อะไรจ๊ะ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
อัยการมันศาล
อ๋ออัยการน่ะเหรอศาล
ทุกคนครับ
ศาล
แต่ตอนนี้ ก็
โอ้ต้นมะม่วงใหญ่มาก เป็นร้อยปีแล้วเนี่ย
โอ้ต้นมะม่วงใหญ่มากเลยนะครับ ที่พาเที่ยวจริงๆไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะครับ
หิมะ
ม้าตัวใหญ่เหรอ แรง
ครับ ศิลปะ ของตึกก่อสร้างอาคารก็จะเหมือนได้รับกลิ่นอายของทางยุโรปมาบ้างนะครับ
ใช่ครับ ก็มีวัดด้วยส่องวัดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับพ่อ
โอเคเลย
นี่ครับวัด
ครับผมสวยมากเลย วันนี้เป็นการรีวิวที่ แปลกใหม่ของเรานะครับ
แล้วก็สุดยอดต่างจากคนอื่น มากเลยนะครับ
ครับ ตรงชนัง Province Hall นี่เป็นเหมือนศาลากลางนะครับ ศาลากลางจังหวัด ด้านขาววันนี้ <laughs> กลางจังหวัดนะครับ โอเค เราก็มาได้พอสมควรละตอนนี้ สนามเด็กเล่นด้วยนะครับข้างหลัง
ขอฟังข้างหลังเล่นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับพ่อ
โอเคส่องนะครับ ลูกแนะนำมีอะไรดีครับลูกมีอะไรอีกไม่ต้องถือพ่อถือเอง
ครับ
สบาย
ก็จะมีสนามบอลใครจะมาเล่นก็เล่นได้นะครับ
ครับส่องสนามบอลโอเคสวยเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย ขนาด ขนาดเธอ
สนามบอลแล้วก็
ครับ
จะมีต้น ขายต้นไม้นะครับรถขายต้นไม้
นี่เกเจ็ตเนี่ย
อ๋อจะเป็นในเชีย
อ๋อนี่เกเจ็ตกับบงชนัง
มีรถขายต้นไม้เสร็จแล้วก็ น่าจะต้องมีอุ้ยไม้อีกตัว
โอเค
ว้าวว้าว
โอเค นะครับเป็นการนั่งรถม้าเที่ยวกัมปงชนังที่ happy มากนะครับ
วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับตอนนี้
บ๊ายบ
บ๊ายบ
ก็ขอ
าย
าย
ลาตัวลาไปก่อน ปิดคลิป